ในโลกที่ความรักถูกท้าทายด้วยคำสาปแห่งความมืด คำสาปปีศาจ จะพาคุณเดินทางผ่านเรื่องราวของลินา หญิงสาวผู้กล้าหาญและปีศาจผู้ต้องคำสาปที่ต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่โหดร้าย เมื่อความรักระหว่างมนุษย์และปีศาจกลายเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยการเสียสละการตัดสินใจของพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งตลอดกาล ร่วมลุ้นไปกับความรักต้องห้ามในนิยายโรแมนติกเหนือธรรมชาติ ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งโชคชะตาและความเสียสละ ยินดีต้อนรับสู่โลกของคำสาปปีศาจที่ความรักจะเป็นทั้งคำตอบและคำถามสุดท้าย
หมู่บ้านที่เคยแออัดไปด้วยชีวิตชีวาและเสียงหัวเราะถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่เศษซาก เสียงน้ำที่เคยไหลเอื่อยในลำธารถูกแทนที่ด้วยความเงียบที่น่ากลัว ซากบ้านไม้เก่าๆและกองเศษปูนยังคงกองอยู่เป็นเหมือนร่องรอยของอดีตที่หายไปจากโลกใบนี้ ลินาเดินผ่านสิ่งเหล่านั้นด้วยท่าทางที่มั่นคงแม้ในใจของเธอจะเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเสียใจที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ในตอนนี้สิ่งที่เธอรู้สึกกลับไม่ใช่แค่ความเกลียดชังปีศาจที่ทำลายบ้านเกิดของเธอ หากแต่เป็นบางอย่างที่มันบอกไม่ถูกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเมื่อเธอก้าวเข้ามายังที่นี่อีกครั้ง ความรู้สึกที่เหมือนมีบางสิ่งที่เชื่อมโยงเธอและปีศาจเข้าไว้ด้วยกัน แสงจันทร์ที่ลอยสูงในท้องฟ้าทำให้ภาพที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้าชัดเจนขึ้น ภายในความมืดนั้นปรากฏร่างของปีศาจมันยืนอยู่ตรงกลางแสงจันทร์สะท้อนให้เห็นผิวสีเทาที่คล้ายโลหะของเขา ร่างกายสูงใหญ่และแข็งแกร่งของเขามองดูเหมือนเงาของความมืดที่แทบจะไม่สามารถสัมผัสได้ สายตาแดงก่ำของเขาจ้องมาที่เธอราวกับสามารถมองทะลุเข้าไปในจิตใจ ลินาหยุดเดินเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ค่อยๆจับใจเมื่อเธอเงยหน้ามองเขา เขายืนอยู่ที่นั่นเหมือนกับว่ารอให้เธอเป็นคนเดินไปหาด้วยตัวเอง เธอจึงกลั้นหายใจและก้าวไปข้างหน้า เธอ คือผู้รอดชีวิตจากการทำลายล้างนี้ เสียงของปีศาจดังก้องในความเงียบเสียงทุ้มๆที่แฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเศร้า ลินาพยักหน้าเบาๆขณะที่ความขัดแย้งในใจของเธอเริ่มทวีความรุนแรง เธอเกลียดเขาแต่ก็ไม่สามารถมองข้ามความสงสารที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของตัวเอง ความเกลียดชังนั้นคล้ายจะเป็นเพียงชั้นบางๆที่บังความรู้สึกอื่นๆที่เธอไม่สามารถยอมรับได้ ใช่ฉันรอดมา แต่หมู่บ้านของฉันหายไปแล้ว ลินาตอบกลับเสียงแข็ง แม้ความจริงที่ว่าเธอกำลังพูดถึงปีศาจที่ทำลายบ้านเกิดของเธอ มันยังไม่อาจทำให้เธอรังเกียจเขาไปได้ ปีศาจหัวเราะเบาๆเสียงนั้นฟังดูเย้ยหยัน มันเป็นผลลัพธ์ของคำสาปที่ฉันไม่สามารถหนีจากมันได้ฉันถูกคำสาปให้ทำลายล้างและไม่มีวันสิ้นสุด ลินามองเขาขนลุกไปทั้งตัวเมื่อเห็นแหวดแหวนแวดของเขาที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่ได้แสดงออกมาให้ใครเห็น แต่ตอนนี้มันชัดเจนในสายตาของเขาในตัวเขามีบางสิ่งที่แตกต่างจากปีศาจที่เธอเคยได้ยินมา คุณเคยรักใครไหม ลินาถามออกไปโดยไม่รู้ตัว ปีศาจหยุดนิ่งราวกับคำถามของเธอได้ทำให้เขาเกิดความรู้สึกบางอย่างในตัวเขา รัก เขาถามพร้อมรอยยิ้มเย็นชา มันเป็นคำที่ฉันไม่ได้รู้จักนับตั้งแต่ที่ถูกคำสาปนี้ ลินาเงียบไปครู่หนึ่งเหมือนหัวใจของเธอจะขาดสะบั้นเมื่อได้ยินคำตอบนั้น ความสงสารปะปนกับความเจ็บปวดในใจของเธอความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครคนอื่น ถ้าฉันถอดถอนคำสาปคุณจะหายไป ลินาพูดเสียงเบา ทว่าเสียงนั้นกลับก้องกังวานในอากาศอย่างชัดเจน ปีศาจหันกลับมามองเธอดวงตาแดงก่ำของเขาจ้องมาที่เธออย่างไม่กระพริบ ถ้าคุณทำเช่นนั้นฉันจะหายไปแต่คุณจะทำให้ตัวเองหายไปด้วยหรือไม่ เขาถามด้วยเสียงที่เย็นชาแต่แฝงไปด้วยความท้าทาย ลินาไม่สามารถตอบคำถามนั้นได้เธอยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเธอหลบเลี่ยงไปยังลำธารที่เคยไหลเอื่อย เธอสามารถรู้สึกถึงความร้อนที่แผ่ออกจากร่างของปีศาจในขณะที่เขายืนอยู่ใกล้ๆ แม้จะเป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่เธอไม่สามารถหักห้ามความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของตัวเองได้ เธอเดินไปข้างหน้าเล็กน้อยก่อนจะหยุดอยู่ข้างเขาเหลือระยะห่างไม่มากนัก ความรู้สึกบางอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจของเขาที่ใกล้ชิด ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยความลึกลับที่ดึงดูดเธอให้เข้าใกล้ คุณคิดจะทำอะไรต่อไป ลินาถามอีกครั้งในเสียงแผ่ว ปีศาจยืนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะตอบกลับด้วยเสียงต่ำและหนักหน่วง ฉันไม่รู้ แต่ถ้าเธอทำให้ฉันหายไปฉันคงไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้ว ลินาไม่รู้ว่าคำพูดนั้นหมายความว่าอย่างไร แต่รู้สึกถึงความจริงบางอย่างในนั้นรู้ว่าเธอกำลังตกอยู่ในกับดักของความรักที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้ว่ามันจะเป็นความรักที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสีย รุ่งอรุณมาถึงอย่างช้าๆเมื่อแสงแดดสีทองค่อยๆส่องผ่านทิวไม้สูงใหญ่และท่ามกลางความเงียบสงบของป่า ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยหมอกบางๆที่ยังไม่จางหายความเย็นจากยามเช้าสัมผัสได้ถึงผิวหนังของลินา ขณะที่เธอยังคงนั่งอยู่บนพื้นหินเย็นๆในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยแต่รู้สึกเหมือนว่าที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ร่างสูงของปีศาจยังคงยืนอยู่ไม่ห่างจากเธอแม้เขาจะเงียบไปในขณะนี้ แต่ความรู้สึกที่มาจากเขากลับไม่สามารถปฏิเสธได้ลินารู้สึกเหมือนถูกเขาดึงดูดเข้าไปในโลกที่ไม่ใช่ของเธอ ทั้งร่างกายและใจของเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย คุณเคยมีชีวิตที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหม เสียงของลินาหลุดออกไปโดยไม่รู้ตัว ในตอนนั้นเธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่คล้ายกับความสงสารแต่ก็ไม่อาจบอกได้ว่าเป็นความสงสารจริงๆ หรือแค่ความรู้สึกที่เกิดจากแรงดึงดูดที่เขามอบให้ ปีศาจหันมามองเธอด้วยดวงตาสีแดงที่ดูเหมือนจะลุกเป็นไฟ สายตาของเขาดูเยือกเย็นและมีพลังบางอย่างที่ทำให้ลินารู้สึกไม่สบายใจ มันไม่สำคัญหรอก เขาตอบเสียงต่ำ สิ่งที่สำคัญคือฉันเป็นปีศาจที่ไม่มีวันหลุดพ้นจากคำสาปนี้ ลินาเงียบไปเธอรู้ดีว่าคำสาปนั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่กักขังเขาแต่ยังคงเป็นการเจ็บปวดที่เขาแบกรับมาตลอดเวลา ชีวิตของปีศาจที่ถูกกักขังในคำสาปนี้เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและการต่อสู้กับความเป็นจริงที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ในขณะที่ลินากำลังคิดเกี่ยวกับคำพูดของปีศาจนั้นมือของเขาก็ค่อยๆเอื้อมมาหาเธอความเย็นจากมือที่แข็งแกร่งแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเธอ ความรู้สึกนั้นทำให้เธอสั่นสะท้านแม้จะรู้สึกถึงความเย็นที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ทำให้เธอไม่อยากขัดขืน ทำไม ทำไมคุณถึงต้องสัมผัสฉัน ลินาถามเสียงสั่นๆรู้สึกเหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่ยากจะหนีไปได้ ปีศาจยิ้มบางๆดวงตาของเขาดูเย็นชาแต่ลึกลงไปยังแฝงไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สามารถหลบซ่อนไว้ได้ เพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาพูดพลางยกมือขึ้นอีกครั้งและแตะที่เส้นผมของเธอเบาๆความรู้สึกนั้นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของลินาราวกับว่ามือของเขากำลังขุดลึกลงไปในจิตใจของเธอ ลินารู้สึกถึงการต่อต้านที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเธอ แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธการสัมผัสของเขาที่ดึงดูดเธอให้ใกล้เขามากขึ้น คุณหมายความว่าอะไร ลินาถามเสียงต่ำแต่ปีศาจไม่ตอบเขายังคงยืนเงียบจ้องมองเธอ ทั้งสองยืนนิ่งอยู่ใต้แสงแดดอ่อนๆที่ค่อยๆกระทบใบหน้าของพวกเขา บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบความเงียบที่อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ของลินาในไม่ช้า ลินาไม่รู้ว่าอะไรดึงดูดเธอเข้าหาเขาความรู้สึกบางอย่างในตัวเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่อาจบรรยายออกมาได้ ถ้าฉันช่วยคุณได้คุณจะยอมปล่อยไปหรือเปล่า ลินาถามเสียงสั่นเทา ทั้งคำถามและคำตอบที่ตามมาเหมือนจะทดสอบความรู้สึกของเธอ ปีศาจยิ้มเล็กน้อยและก้มหน้าลง ปล่อยไป คุณหมายถึงการปล่อยตัวฉันจากคำสาปหรือปล่อยให้คุณหายไปพร้อมกับฉัน เสียงของเขามีแฝงไว้ด้วยความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลินารู้สึกได้ถึงความเศร้าและความหวังที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา ลินาสถานไปทั้งตัวเมื่อคิดถึงคำถามนี้ สิ่งที่เธอจะต้องสูญเสียหากเธอช่วยเขานั้นดูเหมือนจะไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำให้เธอสูญเสียบางสิ่งในตัวเอง เมื่อทั้งสองยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบความเครียดเริ่มสั่งสมขึ้นในใจของลินา ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่ความกดดันจากการต้องเลือก แต่ยังมาจากการที่ปีศาจกำลังเปิดเผยบางสิ่งในตัวเขาที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้ยืนอยู่เพียงแค่ในโลกแห่งความจริง แต่กำลังอยู่ในโลกที่บางสิ่งบางอย่างกำลังทดสอบเธออย่างลึกลับ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึก ลินารู้สึกถึงการแปรเปลี่ยนในตัวเองช่วงเวลานี้คือการทดสอบความจริงที่ซับซ้อนซึ่งทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกที่เธอไม่สามารถอธิบายได้กำลังก่อตัวขึ้นภายในหัวใจราวกับความรักและความสงสัยยิ่งทำให้เธอเจ็บปวด คุณคิดว่าถ้าฉันตัดสินใจช่วยคุณคุณจะปล่อยไปได้จริงๆหรือลินาถาม ร่างกายของเธอรู้สึกเย็นชืดไปหมดในความเงียบนี้แต่ในใจกลับร้อนรุ่มไปด้วยคำถามมากมาย ปีศาจยืนนิ่งคำถามนั้นเหมือนหอกที่ทิ่มแทงไปถึงใจของเขา เขามองเธออย่างเงียบๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากอดีตอันยาวนานที่ไม่อาจลบเลือน คุณยังไม่เข้าใจเสียงของปีศาจแผ่วเบาแต่แฝงไปด้วยพลังที่ทำให้ลินารู้สึกเหมือนอยู่ในกำมือของเขา การช่วยเหลือฉันไม่ได้ทำให้คุณปลอดภัยจากคำสาปความเจ็บปวดที่ฉันแบกรับมันจะย้อนกลับไปถึงคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาเดินเข้ามาใกล้ลินามากขึ้น จนระยะห่างระหว่างพวกเขาแทบไม่มีเหลือเลยเขาจ้องมองลินาอย่างตรงไปตรงมาราวกับกำลังอ่านใจเธอ ลินารู้สึกถึงการคุกคามในท่าทางของเขาแต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธความรู้สึกที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจได้ สิ่งที่เขาพูดมันลึกลับเกินกว่าจะเข้าใจได้ทั้งหมดเหมือนว่าเขากำลังดึงเธอลงไปในโลกที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะได้สัมผัส ปีศาจยื่นมือออกไปช้าๆเขาจับมือของลินาอย่างระมัดระวังราวกับกลัวว่าเธอจะหลุดออกจากเขาไปทุกเมื่อ ความสัมผัสนั้นทำให้ลินารู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนทุกคำพูดของเขาดูเหมือนจะเชื่อมโยงไปกับคำสาปที่อยู่ในใจเธอ คุณคงไม่อยากให้ฉันหายไปใช่ไหม ปีศาจถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกลับ ลินารู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่อาจหลีกหนีได้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้นจนแทบจะหลุดออกจากอก ความขัดแย้งในใจเริ่มรุมเร้าเมื่อคำถามนั้นลอยขึ้นมาในหัวความรักที่เธอรู้สึกต่อปีศาจนั้นเป็นเรื่องที่เธอไม่เคยเข้าใจมาก่อน มันไม่ใช่แค่ความดึงดูดทางกายแต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งจนเธอไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างความรักและความสงสาร ปีศาจค่อยๆโน้มตัวเข้าใกล้ลินามากขึ้นลินารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆของเขาที่สัมผัสที่ใบหู ทำให้ร่างกายของเธอสั่นสะท้านอย่างไม่สามารถควบคุมได้คุณไม่ต้องการคำสาปนี้ใช่ไหม เขาถามเบาๆก่อนที่จะลุกขึ้นยืนตรงหน้าเธอ ลินารู้สึกถึงความขัดแย้งที่มากขึ้นในใจเธอเคยคิดว่าความรักเป็นสิ่งที่ง่าย แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นการต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุมได้ ปีศาจคือนิยามของความอันตรายและการตัดสินใจของเธอก็หมายถึงการเลือกว่าเธอจะยอมเสี่ยงกับการสูญเสียทั้งหมด หรือจะปล่อยให้ปีศาจสลายไปพร้อมกับคำสาปที่เขาพร้อมจะทิ้ง ถ้าคุณต้องการฉัน ปีศาจกระซิบเสียงต่ำลมหายใจของเขาอุ่นจนทำให้ลินารู้สึกถึงการต่อสู้ภายในใจที่ยิ่งทวีความรุนแรง ในขณะที่ลินามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความลังเล เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังหลุดออกไปจากเธอ มันเหมือนความรักที่ไม่อาจควบคุมได้ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่อาจรับมือได้ คุณต้องการให้ฉันหายไปหรือ ปีศาจถามอีกครั้งในน้ำเสียงที่เจือด้วยความหวังและเจ็บปวด ลินาเงียบไปสัมผัสของเขาที่ใบหน้าของเธอยังคงทำให้เธอรู้สึกถึงความหายนะที่จะตามมาหลังจากการตัดสินใจ ทุกการหายใจของเขาเหมือนจะซึมเข้าไปในจิตใจของเธอและความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ก็ยิ่งทำให้เธอไม่สามารถตอบอะไรออกไปได้ ในที่สุดลินารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ปีศาจ ร่างกายของเธอสัมผัสเขาในระยะที่ใกล้มากขึ้นจนเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นและรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มจะไม่เป็นแค่เรื่องของคำสาปหรือการช่วยเหลือแต่เป็นเรื่องของความรักที่ลึกลับเกินจะอธิบาย ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนฉันจะอยู่กับคุณลินากล่าวเบาๆและรู้สึกถึงบางสิ่งในหัวใจที่หายไปพร้อมคำพูดนั้น และในขณะที่เธอพูดออกไปนั้นเอง ป่าลึกลับรอบตัวพวกเขาก็ดูเหมือนจะตอบสนองทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาเริ่มมีชีวิตราวกับว่าคำตอบของเธอจะส่งผลต่อโลกทั้งใบ คืนที่เงียบสงัดยังคงปกคลุมรอบตัวลินาแม้จะมีแสงจันทร์ที่ส่องสว่างลงมา แต่เงาของป่าในยามค่ำคืนกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ความรู้สึกขัดแย้งที่กัดกร่อนในใจยังคงเต็มเปี่ยมจนเธอเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวเธอไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้อีก ลินาเดินไปข้างหน้าเธอสัมผัสถึงลมหายใจของปีศาจที่อยู่ข้างๆจนทำให้ร่างกายของเธอสั่นสะท้านอีกครั้ง ความรู้สึกที่มันพัดผ่านตัวเธอเป็นเหมือนคลื่นที่กระทบใจข้างในใจของเธอเต็มไปด้วยความสงสารสับสนและความหลงใหลที่กำลังเติบโตขึ้นทุกที คุณยังคิดว่าฉันเป็นแค่ปีศาจที่คุณต้องช่วยเหลืออยู่หรือ ปีศาจถามเสียงเบา แม้จะพยายามพูดอย่างนิ่งสงบแต่ก็มีบางอย่างในน้ำเสียงของเขาที่ทำให้ลินารู้สึกว่าเขากำลังพยายามควบคุมอารมณ์บางอย่าง เขาก้าวเข้าไปใกล้เธออีกนิดดวงตาของเขาหลายครั้งหลุบลงต่ำราวกับต้องการหลีกเลี่ยงการสบตากับเธอ ลินาหันมามองเขาสายตาของเธอซ่อนความลังเลแต่ก็ยังมีความอบอุ่นแฝงอยู่ในนั้น ราวกับว่าเธอกำลังพยายามเข้าใจเขาในสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน คุณไม่ใช่แค่ปีศาจ ลินากล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา แต่การที่คุณจะหายไปฉันจะเป็นคนทำให้คุณหายไปจริงๆหรือ ปีศาจยิ้มออกมาช้าๆแววตาของเขาหล่อหลอมไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ หากคุณช่วยฉันคุณจะทำลายคำสาปที่ผูกมัดฉันไว้แต่ฉันจะหายไปและคุณจะต้องตัดขาดจากทุกสิ่งที่เคยเป็น คำพูดเหล่านั้นลอยไปในอากาศราวกับมันเป็นคำสั่งสุดท้ายจากเขา ความขัดแย้งในใจของลินากลับรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เมื่อเธอรู้สึกถึงอำนาจบางอย่างที่คอยดึงเธอไปในทางที่เธอไม่เคยคาดคิด ลินาเคยคิดว่าการรักใครสักคนเป็นเรื่องง่าย แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นการต่อสู้กับความรู้สึกที่ไม่อาจควบคุมได้ ปีศาจไม่เพียงแค่ดึงดูดเธอด้วยพลังของคำสาปแต่ยังด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา ความรู้สึกที่ลินาไม่เคยพบเจอในชีวิตเธอรู้สึกถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในตัวเอง เป็นการต่อสู้ระหว่างความรู้สึกของเธอที่ถูกกักขังจากการเป็นมนุษย์กับความรักที่เริ่มเติบโตต่อปีศาจผู้มีอำนาจ คุณเคยเป็นมนุษย์ใช่ไหม ลินาถามเสียงเบาราวกับการถามนี้จะปลดปล่อยความลับบางอย่างที่กักขังอยู่ในตัวเขามานาน ปีศาจเงียบไปครู่หนึ่งเขาหลุบตาลงต่ำไม่อยากให้เธอเห็นความเจ็บปวดในแววตาของเขาเคยเคยเป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันก่อนที่คำสาปนี้จะทำให้ฉันกลายเป็นสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ลินารู้สึกถึงความเศร้าในเสียงของเขาเธอไม่รู้ว่าเธอจะพูดอะไรได้บ้างในตอนนี้แต่ความเข้าใจในตัวตนของปีศาจทำให้ความรักที่เธอมีเริ่มลึกซึ้งขึ้นบางทีสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่ความช่วยเหลือจากเธอแต่ยังต้องการความเข้าใจ ถ้าคุณช่วยฉัน ปีศาจกระซิบเสียงต่ำท่าทางของเขาเปลี่ยนไปจากความหนักแน่นเป็นความอ่อนแอที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ฉันจะหายไปและคุณจะต้องเลือกระหว่างความรักที่เราแบ่งปันกับการทำลายคำสาปที่ผูกมัดฉัน คำพูดของเขาทำให้ลินารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเธอ ความรักที่เคยเป็นสิ่งง่ายๆกลับกลายเป็นความยุ่งเหยิงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภาระหน้าที่ของเธอคือการช่วยเหลือปีศาจให้หลุดพ้นจากคำสาปแต่นั่นหมายความว่าเธอต้องสูญเสียเขาไปตลอดกาล ลินาหันไปมองปีศาจด้วยความรู้สึกหลากหลายร่างกายของเธอรู้สึกถึงการดึงดูดที่รุนแรง ความรู้สึกที่ไม่อาจปฏิเสธความต้องการที่จะช่วยเขากลายเป็นความหลงใหลที่พาเธอไปในทางที่ยากจะย้อนกลับไป ถ้าฉันตัดสินใจช่วยคุณ ลินาพูดด้วยเสียงที่สั่นไหว มันจะหมายความว่าเราต้องจากกันใช่ไหม ปีศาจยิ้มออกมาอย่างเจ็บปวดมือของเขากำลังบีบมือของลินาไว้อย่างแผ่วเบา ราวกับว่าเขากำลังทิ้งทุกสิ่งที่เขามีให้กับเธอ ใช่ ปีศาจพูดเสียงเบา มือของเขากำลังดึงเธอเข้าไปใกล้เขามากขึ้น ความอบอุ่นของร่างกายเขาทำให้ลีนารู้สึกถึงความอ่อนแอของเขาที่เขาพยายามจะปิดบังไว้อย่างดีที่สุด ถ้าคุณช่วยฉันจะหายไปและคำสาปจะถูกทำลาย แต่ฉันจะไม่อยู่กับคุณอีก ลินารู้สึกถึงการขาดหายไปที่มันเข้ามาในใจ เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตัดสินใจนี้ได้อีกต่อไป ร่างกายของเธอเริ่มสั่นเทาเมื่อเธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไม่อาจทำลายได้ ความรักที่เธอมีต่อเขาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆ ในที่สุดลินาหันหากลับไปมองปีศาจร่างกายของเธอสั่นสะท้านจากความขัดแย้งภายในใจ ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณหายไป ปีศาจยิ้มออกมาอีกครั้งอย่างเจ็บปวดเขาก้าวไปข้างหน้าราวกับต้องการให้เธอรู้สึกถึงความตั้งใจของเขา อย่าทำให้ฉันต้องเสียคุณไป เขากระซิบเสียงต่ำ มือของเขาค่อยๆลูบแก้มเธออย่างอ่อนโยนราวกับเขาจะเก็บทุกช่วงเวลาของพวกเขาไว้ในใจ ในวินาทีที่ความรักของพวกเขาเริ่มถูกทดสอบลินารู้ว่าไม่มีทางกลับไปอีกแล้ว คืนที่หมอกหนาทึบปกคลุมรอบกาย ลินายืนอยู่บนหน้าผาสูงดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวที่ส่องแสงรางๆท่ามกลางความมืดมิดของคืนหลับไหล ทุกสิ่งรอบตัวเธอเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงทั้งความรักที่ผสมผสานกับความเจ็บปวดและความต้องการที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ปีศาจยืนอยู่ข้างๆเขาเงียบไปพร้อมกับความเย็นเยียบที่กระจายออกมาจากร่างกาย บางทีการที่เขาอยู่ใกล้ๆกันในตอนนี้ทำให้ลินารู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังยืนอยู่บนเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับ คุณจะเลือกอะไร ปีศาจถามเสียงของเขาหนักแน่นแต่แฝงไปด้วยความคาดหวัง ราวกับว่าเขารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นคำตอบอะไรก็จะไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ลินารู้สึกถึงการกดดันที่หนักหน่วงในหัวใจแม้จะรักปีศาจมากเพียงใด แต่การเลือกนี้กลับไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิดเสียงในใจเธอกรีดร้อง ให้เธอช่วยเขาแต่ก็ไม่อาจหลีกหนีความจริงที่ว่าการช่วยเขาอาจจะทำให้ทุกอย่างจบลง คุณคงรู้ว่าฉันรักคุณ ลินาพูดเสียงเบาราวกับคำพูดนั้นไม่สามารถหลุดออกมาได้ง่ายๆแต่ความจริงในใจเธอก็ไม่อาจปฏิเสธแต่ว่าถ้าฉันเลือกช่วยคุณมันก็หมายความว่าฉันต้องสูญเสียคุณไป คำพูดของเธอกระแทกเข้าหัวใจปีศาจเขารู้สึกถึงความสับสนที่ลินากำลังเผชิญ แววตาของเขาอ่อนลงราวกับเสียใจแต่ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกถึงความรักที่เธอมีให้เขา บางครั้งการที่เรารักใครสักคนมันอาจจะทำให้เราต้องเสียสละบางสิ่งที่สำคัญที่สุดปีศาจพูดเสียงทุ้มต่ำน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความเศร้า แต่ถ้าคุณเลือกที่จะช่วยฉันคุณจะไม่ได้อยู่กับฉันอีก คำพูดนั้นทำให้ลีนารู้สึกเหมือนหัวใจของเธอกำลังจะฉีกออกเป็นเสียงเสียง เสียงในใจของเธอเริ่มดังก้องอยู่ในสมองความขัดแย้งในตัวเธอไม่เคยรุนแรงเช่นนี้มาก่อนเธอไม่เคยคิดว่าจะต้องเลือกอะไรแบบนี้ในชีวิต แต่ตอนนี้การเลือกมันถึงเวลาแล้ว เธอคิดถึงหมู่บ้านของเธอความรับผิดชอบที่เธอมีต่อผู้คนที่เคยช่วยเหลือกัน เธอนึกถึงเพื่อนๆและคนที่เธอรักแต่แล้วในที่สุดลินาก็ตัดสินใจว่าเธอจะเลือกปีศาจ ไม่เพียงเพราะเขาคือคนเดียวที่เธอรัก แต่เพราะเธอเชื่อว่าเขาสมควรได้รับโอกาสในการมีชีวิตใหม่ ไม่ฉันไม่อยากให้คุณหายไปลินาตัดสินใจในที่สุดความรู้สึกทั้งหมดในตัวเธอรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เธอรู้ว่าเธอเลือกที่จะรักษาเขาไว้ไม่ใช่เพราะความเห็นแก่ตัวแต่เพราะความรักที่ลึกซึ้ง ปีศาจสบตากับเธอความประหลาดใจปรากฏขึ้นในแววตาของเขา เขาไม่เคยคิดว่าลินาจะเลือกทางนี้แต่เมื่อได้ยินคำพูดของเธอเขากลับรู้สึกว่าความหวังที่เขาหมดไปนั้นกลับมาอีกครั้ง ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันก็จะไม่มีวันทิ้งคุณปีศาจกระซิบเสียงต่ำมือของเขาค่อยๆยื่นไปสัมผัสใบหน้าของลินา ลมหายใจของเขาหนักแน่นเขามองลินาด้วยความซาบซึ้ง คุณช่วยฉันแล้วคุณช่วยให้ฉันได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง ลินารู้สึกได้ถึงความรักที่แท้จริงในน้ำเสียงของเขาและสัมผัสของเขา ความอ่อนโยนที่ปีศาจแสดงออกมาเหมือนกับเขากำลังขอโอกาสอีกครั้ง แต่สิ่งที่เธอไม่คาดคิดก็คือคำสาปยังคงไม่ยอมปล่อยเขาไป ขณะที่ปีศาจยื่นมือออกไปสู่เธอแสงสีดำเริ่มพุ่งออกจากร่างของเขา ลินารู้สึกถึงการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในใจของปีศาจ ความพยายามที่จะหลุดพ้นจากคำสาปที่เขาถูกผูกมัดอยู่มาเนิ่นนานแต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด ทำไมมันยังไม่จบลินาร้องถามเสียงสั่นไม่เข้าใจว่าทำไมทุกอย่างถึงยังคงไม่สมบูรณ์ ปีศาจมองเธอด้วยความเศร้า คำสาปนี้มันไม่ได้ถูกยกเลิกได้ง่ายๆแม้จะมีความรักอยู่ในนั้น ลินานึกถึงการตัดสินใจของเธอเธอเลือกที่จะช่วยเขา แต่การช่วยเขาก็หมายความว่าเธอต้องรับผิดชอบในผลที่ตามมา เธอรู้ดีว่าเขาอาจไม่สามารถเป็นมนุษย์ได้เต็มที่แต่การที่เธอเลือกที่จะรักเขาและอยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือการยืนยันในความรักที่เธอมี ปีศาจกอดลินาเอาไว้แน่นดวงตาของเขาส่องประกายด้วยความรู้สึกขอบคุณ และความเชื่อมั่นในสิ่งที่พวกเขาจะต้องเผชิญไปด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปีศาจพูดเสียงต่ำมือของเขาอบอุ่นเมื่อเขากอดเธอไว้แน่น ลินาไม่ตอบแต่เธอรู้ในใจว่าเธอได้ทำการตัดสินใจที่ถูกต้องความรักของพวกเขาจะยังคงอยู่ แม้ว่าทางเดินข้างหน้าอาจจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมันไปด้วยกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะรวบรวมมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้า ขอบคุณครับ